เขาต้องเลี้ยง
สวัสดีครับ ถึงงานแล้วนะครับทุกคน
สวัสดีค่ะเจ๊เปียวไปอาบน้ำ
ให้ไปสำรวจห้องน้ำซะก่อน เดี๋ยวไปสำก่อนนะอย่าเผื่อเอาลงไปถอไป
มาสองคน เอากระถือไปน้ำเลยไม่ต้องเสียเที่ยว
เอาเตะ ว่าขอยอุ้ยอยากจะเป็นยังบักหลาย180,000อยู่ เดี๋ยวไปอาบที่หลังเขาเจ้าก็ได้ข่อยเป็นหมู่เจ้าก่อนข่อยมาที่หลัง
อ๋อ อ๋อมาโอ้ยดีกว่ามันใส่ผ้าเช็ดตัวไปใส่พนัน
ข่อยจะมาที่หลังเขาบ่ยาก
อันนี้ถือไปเลยเพราะว่า
ส่วนอาบทาเจ้าอีกข่อยมาถาก้อนเจ้าอีกมาเปิดรถอีกข่อยอีกเมื่อวานถาบักโดน
โอ้ย รอแป๊บเดียวเอง เสียงเทศนี่ลิขสิทธิ์มาเลย
เล็กลิขสิทธิ์วะเนี่ย
เดียวเขาจอดห้องแบบนี้เขาอัน
นอนนี่เลย
เออเอาน้องในสบายเลย
ข่อยก็ว่าสินอนจังซี่เลยเพราะมันเย็น
เนาะ
บ่หรือว่าเขาเจ้าบ่ให้จอดกับ
เดี๋ยวจะโทรไปบอกสายยายว่าไม่ไปนอนรีสอร์ทเดี๋ยวเพราะว่า FC เขาจะเปิดให้ แต่ว่าข่อยบ่มักนะพี่น้องข่อยมักอยู่งานเรามันต้องบ่ฟ้าวเนี่ยมันตื่นมาทำเขาแต่ยังอยู่งานนี่เนาะ
แม่น
มีหม่องจอดรถยังเรียบร้อยแล้วบ่เด็กขึ้น
แต่ข่อยอันนั้นข่อยซ้ำห้องน้ำก่อนห้องน้ำนี่มันต้อง
เสียงเทศมีลิขสิทธิ์บ่เนาะ
<laughs> เอาดีๆ
อย่างขนาดเลย
โอ้
มีตะกร้าด้วยอ่ะ
ตะกร้าอะไรอ่ะ ตะกร้าอิหยังอ่ะ
กระตา
ไหนอ่ะ
ผู้เดินทาง
วัดนี้เย็นเย็นพี่น้อง
ขึ้นที่อะไรนี่ใหญ่ ขึ้นที่อะไรบ้างนี่
ขึ้นแหละ
เอาตีประมาณนี้หมอลำไปหมด
วันนี้ วันนี้นะครับ คืนแรกนะครับ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงคณะแรกนะครับ
จักสารก็สวยแท้
อันนี้สวยดีอ่ะสีเนี้ย เนี่ย
นางหาลง
พี่เปาได้ไหมนี่ เหมาะไหมนี่แมทไหมนี่
เขาใส่เครื่องอาบน้ำได้นะ
แมทกับหน้าไหมนี่
ได้อยู่ เล็ก
แมทกับหน้าอุ้ยหน้าก็แหล่แท้
ๆวีดตบเอาดิ อย่ามาพาดพิงกูถ้างั้นเจอที่ศาลจ้า
เท่าไหร่เฮ้อ หน้าแหล่พวก
เครื่องจักสานแบบดี นี่
พร้อมครอบครัว บ้าน
ใส่เครื่องสำอางบอก ทุกคนสวยมากเลยเนี่ย
นี่เป็นช้อปปิ้งไหมช้อปปิ้ง
โพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดมาสันนาท่านแดวจากแม่งาม
เออเท่าๆก็ใส่แล้วเท่านั่นละพี่มันได้อยู่
กรรมการเบื้องกะไร ลงวันที่เขียนซื้อสิประกาศคือให้เสียงกล่องสนันเวียน
วิอันนี้ที่เล่นแบบตอนเด็กๆอ่ะ
บ่ได้จังคำพรแนวนี้เจ้าจักอย่างเจ้ามาทานมือดีสมเจ้าปานทางน้ำเด้อนึกเงินคอยได้พ่อกองเอ็มนึกท้องคอยได้พ่อหาผู้ลืมบาปใจ
แม่ อยู่ พี่เดียว
เฮาสิไปหาห้องน้ำก่อนนะครับ สวัสดีเจเบียร์
กินหลาย ได้ยังไม่กินอีกครับ
แต่อย่างน้อยครับเนี่ย
ได้ก๋วยเตี๋ยวโอเคค่ะกินแล้ว
โอ้เลย
อุ้ยว่าอาบได้ว่าอากาศเย็นอ่ะ
อีหลีเด้ข่อยเบิ่งกันข่อยอาจจะว่าอาบเพราะว่าเบิ่งกัน นอนเลยฉ่ำ
อาบได้ไหมอุ้ยคือสวยอ๋อ
เคยมาติ
จำได้แล้ว
พี่ใด
ฉันมาลำถวายวันนี้มีลำถวายด้วยนะ
<laughs>
เออ จำได้แล้วก่อนเล่นเล่นอยูนี่ลาแต่ว่าไม่ได้เล่นอยูเดินนี่
เราถวายด้วยนะเนี่ย นี่ไงห้องน้ำอ่ะ เรามาตามหาห้องน้ำกันครับ น่าจะ ห้องน้ำอยู่ไหนเนาะทีนี้ มัวจะมาหอดทำไมมาหอดตะเวนมาก่อนมูโอ้ยในห้องน้ำ เจอห้องน้ำแล้วทุกคน ห้องแดดปะเนาะนี่เนาะก็มายืนยุ่งสิเนาะ สำรวจห้องน้ำก่อนทุกคน ที่นอนเราก็ อุ้ยสินคืองามแต่กินฮอตแม่เดี๋ยววันนี้เนาะ อุ้ยขอคือคิดฮอตแม่ข่อยแท้ โอ้มันสวยมากเลยนะเนี่ย
พี่ว่าเน้นขี่ก็จะสูบสวม
เหตุการณ์ว่าขาดคิดบ่
มาของน้ำแบบลอยไล่ยี่หลี ของน้ำแบบเลิศ เปรียวตาหลังว่าสุดของน้ำ เบียร์เดียวไปหาอาบน้ำดีกว่านะ เลือกได้
เขาก็
เรียกสิท่า
โอ้เขาแข็งไหม
เบียร์
พี่น้องเขาก็โทษด้วยเขาเสียบ้าอยากเขาจะหักเขาก็แข็ง
ไปหาของน้ำที่ดีที่สุดก่อน
โอ้ยพี่เปา
มีสะอาดทุกห้องเลยนะ
สะอาดอยู่เต็มพระวินาม
นะ
เขาก็แข็ง
มีตีมึงไม่
ได้อยู่ได้อยู่นี่ ได้อาบได้นี่โอเคเลยนี่จองห้องนี้นี่
จำซาร่านั่นได้
เอาใจมาแม่ไปเปิดรถ
เอา
จะมาเกะจะมาเกะว่ามาหอดปึ๊บหรือเขาไปมาใหม่สิ
เอาคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับพอกันไหม
วิบูย
ไปเปิดร้านก่อนเปิดร้านไป
คอยอาบห้องนี้ด้วยนี่ขอยจองไว้ผู้ใดยาม่าน หลังข่อยเดี๋ยวนี้ห้องนี้
อุ้ยน้ำแบบไหลแง่นิดเดียวพวกเราคุณ
ใช่ห้องน้ำแล้วเหรอ
คุณ นี่ เลิศ แต่ขออื่นขออึก่อนบ่ไหวละอ้าวพี่เราไปละ
ข่อยอาบวันนี้ข่อยจองไว้ผู้ใดยาม่านอาบของข่อยเดี๋ยวนี้
ไปอาบน้ำได้
จองไว้จะไปอาบของอื่นนี่ค่ะ
ห้องนี้
คุณยายใส่งิ้มนี่ห้องนี้
บอของนี้คือสะอาดสะอาดแค่เลือกเลย ถูกแต่ว่ามันไม่ใช่ชักโครกไง นั่งยอง
ชักโครกอยู่ห้องนี้อ่ะ
ได้
พี่น้องได้หม้องอาบน้ำแล้วครับ เจอห้องน้ำแล้วนะครับ ห้องน้ำสะอาดดีมากครับ เดี๋ยวไปเอาอันตะกร้าก่อนครับ โอ้ย บ่หันข่อยสิฮาก ข่อยขอโทษเด้อ ข่อยอีหลี ข่อยคอแข็งนะ จะไม่คาดคิด มาหา สวัสดีครับ อาสวัสดีน้ำ
โอ้ย เย็นคักเลย
โอ้
สะดวกสบาย น้ำนี่อย่างแห้งเลยครับ ยอด
ไปไสมานี่
ไปรถ รถจอดอยู่พุ้น
ลงไปทางนี้ รถแอดมินแหม กระเจอข้างกันนั่นตัว พอมาหาครับ ว่าหันแอดมินนะครับ พอมาหานิสัยดีดีพี่น้อง เรากันเองกันเอง เราเป็นน้องข่อยจักปี เออ เราเป็นน้องข่อยนะ เราเป็นอ้ายข่อยประมาณจักปีป่ะ 30 น้อยๆ อ่ะ เราอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวสัมภาระมาอาบน้ำก่อน วันนี้นะครับ พี่สุนะครับ โทรให้ไปนอนรีสอร์ทนำนะครับ FC เขาเจ้าจองไว้ให้ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ไปครับ เพราะว่าพี่เปาสำรวจพื้นที่แล้ว น่าจะนอนหน้างานเลยครับ เพราะว่ามันสะดวกนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่สุนะครับ ที่แบบให้พวกเขาไปนอนนำนะครับ แต่ว่าพี่เปาเลือกที่สิแบบนอนหน้างานนะครับ มันค่อยแบบเฮ็ดหยังสะดวกนะครับ บางทีเราตื่นสวยเนาะ แต่ว่าคันหน้างานมันโอเค เราก็สามารถนอนได้นะครับผม เราไม่เลือกนะครับ สถานที่นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าคันมันบ่นอนบ่ได้อีหลี ค่อยสิว่ากันนะครับ คุยกับพี่เปาแล้วนะครับ เพราะว่าเฮาสิอาศัยนอนแบบหน้างานเป็นหลักนะครับ ทุกวันนั่นแหละ จะนอนหน้างานนะครับ แต่ว่าถ้าไปจังหวัดใดที่มีญาติพี่น้องสิ เฮาก็สินอนตามบ้านพี่น้องเฮานะครับ เพราะอย่างพี่เปานี่ก็มีอันพี่น้องหลายอยู่แล้วนะครับ ส่วนมากก็ไปนอน อาศัยนอนบ้านพี่น้องครับ ก็สำบายครับ สะดวกสบายดีครับ ฮอดรถแล้ว โอ้ย เมื่อย เอาน้ำไปอาบน้ำก่อนพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวเปียวขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องเปียว เอกราช ลำเพลิน Official นะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบาย